ในป่าด้านหลังบนยอดเขาเหยากวงของสำนักหยานป๋าย เย่า เย่หลัน เย่สารเลว ทำไมกัน ข้าพยายามไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้ว แต่ทำไมเส้นลมปราณของข้าถึงไม่ยอมเปิดออกสักที ข้าก็แค่ปรารถนาอยากจะสู้กับนางสารเลวเย่หลันเท่านั้นเอง ชีวิตก่อนหน้านี้ของข้า ข้ามีชื่อว่าหลินหลิง แต่เป็นเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ จึงทำให้ข้าตายและวิญญาณของข้าก็ข้ามมายังโลกใบนี้ ณ ทวีป เอ็กซ์ เอ็กซ์ และข้าก็กลายเป็นศิษย์ของยอดเขาเหยากวง แต่มันไม่ใช่อย่างที่คนอื่นคิด ข้าไม่ได้เกิดใหม่เป็นองค์ชาย หรือนายน้อยของตระกูลมหาอำนาจแต่อย่างใด และข้าไม่ใช่แค่เกิดเป็นขยะ ที่รวบรวมพลังปราณไม่ได้ แต่ยังเกิดเป็นคนพิการตาบอดอีกด้วย เป็นร่างกายที่อ่อนแอไม่อาจฝึกฝนได้ ไม่เพียงแต่ถูกคนอื่นเหยียบย่ำเท่านั้น แม้แต่ศิษย์น้องที่เป็นคนรักในวัยเด็กของข้า ข้าก็ยังปกป้องไม่ได้ ข้าจะให้เวลาคนตาบอดอย่างเจ้าหนึ่งวัน ไปนำหญ้าวิญญาณของยอดเขาเหยากวงมาให้ข้าเพื่อแลกกับนาง มิฉะนั้นข้าจะขายศิษย์น้องของเจ้าให้กับหอนางรมซะ การจะบ่มเพาะพลังได้นั้น ขั้นแรกต้องดูดซับพลังปราณจากโลกและสวรรค์เข้าไปในร่างกาย ตอนนี้ร่างกายของข้าอยู่ในระดับขัดเกลากายาขั้นแรก ไม่เพียงแต่ตาข้าจะบอดแล้ว แต่ศักยภาพร่างกายของข้านั้นยังอ่อนแอกว่าคนปกติหลายเท่า แม้ว่าพลังปราณจะดูดซับเข้าร่างกายได้ แต่ก็ไม่สามารถกักเก็บพลังปราณเอาไว้ในร่างกายได้อยู่ดี และข้าก็ยังไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เอาอะไรมาทาบบนดวงตาของข้า มันทำให้ข้ารู้สึกคันบริเวณดวงตาของข้า และเจ็บปวดมากจนทนไม่ไหว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ นี่ นี่ นี่มัน แส แสงงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าข้าจะมองเห็นอะไรบางอย่างแล้ว มะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าข้าจะมองเห็นแล้ว ในที่สุดตาของข้าก็หายเป็นปกติ นี่มัน นั่นคือผู้อาวุโสของยอดเขาเหยากวง ทำไมเขาถึงมาฝึกแถวนี้ แถวที่ข้าอยู่ล่ะ และตัวข้าเองก็ไม่อาจสัมผัสถึงเขาได้เลย วิชาก้าวมังกรนั้นเป็นเคล็ดวิชาลึกลับ เป็นเคล็ดวิชาระดับเหลืองขั้นที่สิบ ด้วยเคล็ดวิชานี้ข้ามีโอกาสที่จะเข้าสู่ระดับขัดเกลากายาขั้นที่ห้า และด้วยความแข็งแกร่งของเคล็ดวิชาก้าวมังกร ทำให้ผู้ฝึกในระดับเดียวกันไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ได้ ด้านนอกของผนึกของจุดตันเถียน มีปราณสีดำทั้งสองก่อตัวขึ้น นี่คือเคล็ดวิชาบ่มเพาะเคล็ดวิชาเก้ามังกรระดับเหลืองขั้นที่สิบ แต่ว่าทำไมวิธีการฝึกฝนของผู้อาวุโสในสายตาของข้าถึงได้ช้าลงมาก เหมือนกับเขาเจตนาตั้งใจจะสอนข้า ถึงข้าจะโชคร้ายแค่ไหน ก็ไม่มีวันโชคร้ายไปมากกว่านี้อีกแล้ว นี่คงเป็นวาสนาของข้าสินะ ตอนนี้พลังของข้าถึงระดับขัดเกลากายาขั้นที่สองแล้ว รุ่นเยาว์หลินหลิง ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ชี้แนะ หะหายตัวไปแล้ว หรือหรือว่าดวงตาของข้าสามารถมองเห็นวิญญาณที่คนอื่นมองไม่เห็น เอ่อ เอ๊ะ ทำไมดวงตาของข้าถึงเป็นเช่นนี้ อาจเป็นเพราะยาของอาจารย์งั้นหรือ เฮ้อ ช่างมันเถอะ คิดมากไปก็แค่นั้น เพราะตอนนี้ข้ายังรู้จักโลกใบนี้น้อยเกินไป สิ่งสำคัญในตอนนี้คือ ต้องช่วยชีวิตของหยูหยู ตอนนี้ข้าได้รับเคล็ดวิชาพลังเก้ามังกรมาแล้ว ตราบใดที่ข้าทะลวงพลังเข้าสู่ขั้นที่สามของระดับขัดเกลากายาได้ ข้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเอาชนะเย่หลันอีกแล้ว แต่ในตอนนี้เพียงแค่อาศัยดูดกลืนพลังปราณจากสวรรค์และโลกนั้นมันช้าเกินไป และมีเวลาแค่วันเดียว ลืมไปว่าวันนี้ต้องไปรับเม็ดยารวมพลังปราณนี่นา สำนักหยานป่ายยอดเขาเทียนชู หืม นี่ไม่ใช่หลินหลิง เจ้าเด็กรับใช้ขยะไร้ประโยชน์ของยอดเขาเหยากวงหรอกหรือ ตาของเจ้าหายดีแล้วงั้นเหรอ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริง ที่เจ้ามันเป็นแค่ขยะ แล้วขยะอย่างเจ้าจะเอายาไปทำไมล่ะ คิดว่าคนอย่างเจ้าคู่ควรกับการใช้ยางั้นเหรอ หยิบมันขึ้นมาซะ เจ้ามันบ้าไปแล้วหรือ คิดจะมาออกคำสั่งพวกข้า ข้าจะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้ ว่ามันไม่ใช่แค่เจ้า แต่ทุกคนบนยอดเขาเหยากวง เป็นแค่พวกขยะ ไม่มีใครคู่ควรกับเม็ดยาสักนิด ข้าจะพูดอีกครั้ง เก็บมันขึ้นมา รีบใส่หัวไปได้แล้ว อย่ามาขวางคนข้างหลังที่มารอรับเอาเม็ดยา ไม่นึกว่าเคล็ดวิชาก้าวมังกรจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เป็นเคล็ดวิชาระดับเหลืองขั้นที่สิบจริงๆ จะ จะ เจ้า เจ้าทำแบบนี้ได้อย่างไร ข้า ข้า ข้าผิดไปแล้ว นี่คือเม็ดยารวบรวมพลังปราณของท่าน นี่มันใช่เจ้าขยะหลินหลิงจริงๆหรือ แข็งแกร่งมาก ชกแค่บัดเดียวเอง หากวันนี้ข้าทะลวงพลังให้ถึงระดับขัดเกลากายาขั้นที่สามได้แล้วก็ พวกเจ้ารอข้าได้เลย